แล้วเป็นไงบ้างคะ
กล่องที่สองแค่นั้นแหละค่ะ ฟ้าเปิด
อ
ทุกวันืนี้สามารถขับรถตอนกลางคืน
ม อ๋อ ค่ะ ขอบ
ทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่าง แสงแดดไม่ต้องใส่แว่นตาน้ำตาไม่ไหล
อ
ทุกวันืนี้โอเคค่ะ
ม โอเคมากเลย โอ้ยสุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ยังคงทานต่อเนื่องอยู่เนาะตอนนี้นะคะ
ยังทานต่อเนื่องทุกวันนี้ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆจะเข้าสามเดือนแล้วค่ะ
อืม อ๋อโอเค แล้วสุดท้ายนี้คุณดามีอะไรจะแนะนำแบบเอ่อผู้ที่มีอาการเหมือนคุณดาบ้างคะ
ก็อยากจะแนะนำผู้ที่เป็นโรคต้อเหมือนอย่างดานะคะ
ค่ะ
สามารถโทรมาปรึกษา โทรมาคุย โทรมาถามปรึกษาฟรี
ค่ะ ค่ะ
โรคต้อต่างๆ
ค่ะ
ที่ดาประสบกับตัวเองอยู่
อ่า ค่ะ ก็แนะนำทานดีคอนแทคเลยนะคะโอเคค่ะ
ได้ ค่ะ
ดีคอนแทคเนี่ยก่อนที่จะทานดีคอนแทคมีอาการเป็นยังไงคะ
มีอาการฝ้ามัวแล้วก็เป็นดำๆจ้ะ
ดำๆลอยไปลอยมาในในตาเรานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทานตั้งแต่กล่องแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นก็คือดีขึ้นของอาการผ้ามัวไหมหรืออะไร
อาการฝ้ามัวดีขึ้น
ดีขึ้นคือเริ่มมองเห็นดีขึ้น
ใช่
นะคะแล้วกล่องที่สองนะคะ
ก็มันก็ที่ดำๆมันก็หายจางไป
เออมันจางไปจากที่เยอะๆที่เราเห็นเนี่ยเราลืมตาเห็นเยอะๆมันเริ่มจางหรือเริ่มน้อยลงใช่ไหมคะตอนนี้ทานเป็นกล่องที่
ใช่ ใช่ค่ะ สามแล้วค่ะ
กล่องที่สามเนาะ
ได้กี่แผงอะคะ
ก็น้ำตาหยุดไหลรู้สึกจะแผงที่สาม
แผงที่สามเนาะ
อ่า
อืม
เพราะเป็นมากอะเป็นเยอะ
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้อาการคันตาแสบตาน้ำตาไหลนี่คือไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีไม่มีแล้วค่ะไม่มี
อืมแล้วต้อเนื้อที่เป็นอยู่ล่ะคะ
ก็เบาลง
เบาลงนะคะเนื้อ
อ่าตอนแรกจะเข้าตาดำแล้วก็ห่างออกมาห่างรู้สึกจะห่างถอยห่างห่างห่างมาเรื่อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วตอนนี้คุณป้าทานไปกี่กล่องแล้วคะ
ๆสามมากล่องที่สาม
สามกล่องแล้วกล่องเริ่มที่กล่องที่สามใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือต้อเนื้อลดลงแล้ว
ลดลงก็ลมหายแล้ว
อืมแล้ว อ๋อดีจังค่ะแล้วมองเห็นอะไรชัดขึ้น
อ่า อ่าชัดค่ะ
โอ
ชัด้แต่ก่อนนะไม่ไม่ชัดมันพอเช้าขึ้นมาเนี่ยจะไอตานี่จะมองอะไรฝ้าไปหมดเลยต้อง
อืม
ต้องลุกมาแล้วต้องใช้น้ำล้างตาอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะ
มันก็ชัดเลยเช้าแล้วกลางคืนก็นอนเนี่ยตามจะติดกัน
อืม อืม
ลืมไม่ขึ้นตาจะติดเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็น
ตาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ล้าไม่ล้าแล้วเมื่อก่อนจะปวดตาดูหนังดูอะไรนี่ไม่เป็น
อ๋อดูทีวีได้สบายเลย
มองได้ไกลไกลลึกไกลมากมอง
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ต้องตัดแว่นใหม่ไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่ตัด
ไม่ต้องตัดแล้วนะคะ
ไม่ต้องใส่เลยอยู่เลยแว่นมีผ้าคอยเช็ดน้ำตาแล้วมีขี้ตาไหลตลอดตอนนี้ไม่มีเลย
อ๋อ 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 อืม ค่ะเนี้ยค่ะ
ทานดีคอนแทคแล้วดีขึ้นถ้าใครเป็นแบบเนี้ยขอให้มาทานเนี่ยจะดีขึ้นเพราะป้าเป็นเยอะเป็นมาหลายปีเลยอ่า
ค่ะ อืม
แล้วมาเจอยาตัวเนี้ยบอกโอ้โหดีใจทานอย่างอื่นมาเนี่ยโอ้โหไม่หายสารพัดเลยไม่หายพอมาได้ตัวเนี้ยแล้วหาย
ค่ะ ค่ะ อืมก่อนหน้านั้นคุณป้าไปหาหมอไหมคะ
ไปไปทุกไอ้นั่นเลยค่ะไปจนหมอจนหมอเขาให้ยาจนไม่รู้จะหยอดไงทั้งน้ำตาเทียมทั้งอะไรก็ไม่หาย
ไปเนาะ คุณหมอก็บอกเป็นต้อ โอ
อ่าแล้วมาทานตัวเนี้ยก็เลยหยุดหมดเลยทุกตัวเลย
้
วัดครับ ผมเป็นต้อเนื้อมาหลายปีครับ พอมารู้จักดีคอนแทคใน เฟซบุ๊ก เนี่ยก็เลยลองซื้อมาทานครับ วันนี้ครับ คือทานมาหนึ่งสัปดาห์แล้วรู้สึกต้อมันจะเริ่มจางลงครับ ผมก็เลยทานต่อเนื่องมาสามสามกล่องนะครับ ตอนนี้ได้รับผลตอบรับที่ดี อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทานดูนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่เป็นต้อ
ดีคอนแทคนะคะ สามวันแรกที่ตัวที่ฉันกินมานี่นะคะ ตาข้างนี้ฉันจะมองไม่เห็นเลยค่ะ แต่พอห้าวันปุ๊บตาข้างนี้ฉันมองฝั่งตรงข้ามประมาณร้อยเมตรเห็นเลยค่ะ แล้วตอนนี้ต้อที่มันปิดบังทำให้ฉันมองไม่เห็นตอนนี้เห็นแล้วค่ะ
แรกก็คือไหมครับนอนมาตื่นตื่นมาตอนเช้าเนี่ย มันจะมีจุดดำๆคล้ายๆมาบังอยู่ในดวงตาเรา แล้วก็มามองเพ่งไปนานๆมันจะเหมือนมีใยแมงมุมอยู่ในสายตาเรา ทำให้เรารำคาญมาก และเราผมก็เคยไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอแล้วก็ให้ยามาทาน ยายามาใส่หยอดอะไรพวกนี้ก็ไม่หายครับ มันก็ทรมานมากจนกระทั่งไปใช้ดีคอนแทคครับ ปรากฏว่า ไอ้ไอ้ความที่เป็นจุดดำๆแล้วก็ใยแมงมุมเนี่ย มันก็หายไป หายไปดีคอนแทคนี้ทำให้เราชัดเจนดีขึ้นเพราะดีตาเราดีขึ้นเพราะดีคอนแทคครับ